ครับ สวัสดีครับ ผมนายเดโชเปรมใจ ผู้ใหญ่บ้านบ้านวังกร่าง หมู่ที่สี่ ตำบลทุ่งยางเมือง อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัย ครับสำหรับความเป็นมาของหมู่บ้านวังกร่าง หมู่ที่สี่ตำบลทุ่งยางเมือง อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัยนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเป็นป่าไผ่ เป็นป่าไม้ที่รกมากนะครับ พอดีมีคนอพยพมานะครับ คือนายจิตยะคชรัตน์ซึ่งมาหาพื้นที่ทางหมู่บ้านวังกร่างนี้ และก็ได้จับจองพื้นที่ และได้ชวนชักชวนชาวบ้านมาจากที่อื่น เพื่อมาทำไร่ไถนา หาพื้นที่จองพื้นที่เพื่อทำเกษตร แล้วก็ทางราชการก็ได้แต่งตั้งให้นายจิตยะคชรัตน์ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรก ซึ่งอพยพมาตอนแรก ท่านเขามาเจอคลอง มีลำคลอง มีลำน้ำอุดมสมบูรณ์เหมาะกับการที่ให้มนุษย์อยู่ ซึ่งตอนนั้นไม่มีบ้านแม้แต่หลังเดียวนะครับ ตอนนั้นชาวบ้านและก็ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็จะตั้งชื่อหมู่บ้านอะไรดี แต่พอดีหมู่บ้านเรามีจุดเด่นก็คือต้นไม้ใหญ่ประมาณสิบคนโอบนะครับ ก็เป็นไม้กร่างนะครับ ก็เลยชาวบ้านก็พร้อมใจกันแต่งตั้งเป็นหมู่บ้านวังกร่าง เพราะเป็นสัญลักษณ์แห่งหมู่บ้านนะครับ แต่ตอนนี้ต้นไม้ได้หายไปแล้วนะครับ ก็ยังคงชื่อหมู่บ้านวังกร่างไว้จนปัจจุบันสำหรับจำนวนครัวเรือนนะครับ หมู่บ้านวังกร่างก็จะมี หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ครัวเรือน มีประชากรทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง คน ตามข้อมูลจปทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ครับสำหรับอาชีพของชุมชนนะครับ ก็เกษตรกรนะครับ ส่วนมากทำไร่ทำนา และเลี้ยงสัตว์บ้างครับสำหรับชาวบ้านวังกร่างนะครับ ทุกหลังคาเรือนได้น้อมนำเอาหลักเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้เป็นชีวิตประจำวันทำผักสวนครัวรั้วกินได้ ทุกบ้านมีผักเพื่อใช้ในการดำรงชีวิต
ส่งเสริม สนับสนุนการปลูกผักสวนครัวในพื้นที่สาธารณะ โดยหมู่บ้านวังกร่าง ได้มีการจัดกิจกรรมการปลูกผักสวนครัวในบริเวณ ที่สามารถใช้ประโยชน์ได้ เช่น บริเวณหน้าวัดวังกร่าง โดยปลูกผักได้แก่ ฟักทอง ตะไคร้ เป็นต้น มีภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านการแปรรูปผลผลิต เพื่อถนอมอาหารภายในครัวเรือน สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน โดยเริ่มต้นจากการบริหารจัดการภายในครัวเรือน ทำหลุมขยะเปียกทุกครัวเรือน จัดสุขลักษณะภายในและภายนอกบ้าน ให้สะอาดเรียบร้อย เป็นระเบียบ ไม่เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค และส่งเสริมการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า กิจกรรมการสร้างภูมิคุ้มกันให้ยั่งยืน โดยร่วมกับโรงเรียน วัด สนับสนุนกิจกรรมสำคัญทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ เช่น ทำบุญตักบาตรวันสำคัญทางศาสนา จัดกิจกรรมให้เด็กนักเรียนได้ใส่บาตรที่สถานศึกษา กิจกรรมพัฒนาศาสนสถาน ตามโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข เป็นแกนนำหลักในการจัดงานวัดต่างๆ เช่น งานปิดทองฝังลูกนิมิตวัดวังกร่าง ในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งได้รับเงินปัจจัยกว่า หก ล้านบาท บูรณาการให้ความช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้ และกลุ่มเปราะบาง กับหน่วยงานภาครัฐ เช่น สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอคีรีมาศ องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งยางเมือง สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุโขทัย สภาองค์กรชุมชน และได้รับงบประมาณในการซ่อมแซมบ้านพักจำนวน สาม ครัวเรือน เป็นเงินกว่า หนึ่งแสน บาท บริหารจัดการชุมชนเข้มแข็ง และพึ่งตนเองได้ โดยหมู่บ้านมีการประชุมประจำเดือนเพื่อชี้แจงข่าวสารให้ประชาชนในหมู่บ้านได้ทราบทุกเดือน และมีการหามติการจัดทำข้อปฏิบัติร่วมกันของหมู่บ้าน เปิดโอกาสให้ทุกคนในหมู่บ้านมีส่วนร่วมกันคิด นอกจากนี้หมู่บ้านยังมีการนำข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน ข้อมูลจปฐ ข้อมูลกชชสองค และข้อมูลสำคัญต่างๆ ร่วมกันวิเคราะห์หาสาเหตุปัญหาและแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุด เช่น ส่งเสริมเงินทุนให้แก่ประชาชน โดยใช้เงินกองทุนภายในหมู่บ้าน เช่น กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ส่งเสริมอาชีพโดยการส่งเสริมการเรียนรู้ฝึกอบรมอาชีพ ได้แก่ การทำโตหวายเทียม การทำดินเพาะปลูก จัดหาเมล็ดพันธุ์ข้าว ปุ๋ย ให้กับสมาชิก และส่งเสริมการเลี้ยงวัวเพื่อเป็นอาชีพเสริม ด้านจัดการความเสี่ยงของชุมชน ส่งเสริมสนับสนุนเยาวชนในหมู่บ้านได้กล้าแสดงออก เช่น การแข่งขันกีฬา การเต้นแอโรบิก และการรำในกิจกรรมต่างๆ ทางคณะกรรมการมีการเดินเวรยามในยามวิกาลเพื่อช่วยกันสอดส่องดูแลความปลอดภัยของหมู่บ้าน มีระบบเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง โดยมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนางจัญลักษณ์ วันเดียว เป็นกลุ่มปลูกผักอินทรีย์ ได้แก่ ผักหวานป่าและเห็ดตามฤดูกาล นอกจากนี้ยังมีกองทุนชุมชนตามธรรมาภิบาลจำนวน ห้า กองทุนด้วยกัน ได้แก่ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน หรือกขคจ กองทุนหมู่บ้าน กองทุนฌาปนกิจบ้านวังกลาง กองทุนประปาหมู่บ้าน และยังมีการจัดสวัสดิการสาธารณประโยชน์ให้แก่สมาชิกและหมู่บ้าน
ครับจากการดำเนินงานนับได้ว่าบ้านวังกร่าง เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข อย่างแท้จริงครับผม